สวัสดีตอนเช้าครับผมโอเคนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ่อ <coughs> อยู่กันที่เมืองโนวิดนะฮะทาวศูนย์นะครับตอนนี้ คนเยอะมากนะครับวันนี้เราจะมาตะลุย ไม่ใช่ตะลุยไปเจอกับเทพแสงนะครับในด่านหนึ่งทับเจ็ดนะครับไม่ได้ไปฆ่าเทพแสงนะไปรายงานตัวนะครับว่าเฮ้ยเราได้เป็นหนึ่งในสิบสองผู้กล้าที่จะไป ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวเราไป ไปกันเลยดีกว่านะครับ
最果てのストーリー抱いてあてもなくさまよい続けた。滲んだ New World It's only just begun. 今始まりの This is where tomorrow brings a new game. It's time to learn the pain is gain. Ready, fight!
โอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นวังแสงมั้งนะใช่ไหม น่าจะใช่แหละเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะครับเห็นไหมด้านบนอ่ะ เออตรงนั้นแหละ ไปครับ ตอนนี้เราถึง วังแสงเลยครับผม อ่า ยินดีด้วยที่เจ้าสอบผ่านนะ รีบไปเถอะท่านเทพแสงรออยู่ ไปที่ไหนอะข้าได้ยินว่าเทพแสงมีภารกิจสำคัญมากสำหรับเจ้าวิ่งไปสุดทางเดินแล้วขึ้นไปชั้นสองนะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบใจมาก
ไปเลย นะฮะโอ้โหวังมันแสบตาครับเมื่อกี้แสงแยงตา โหดสัตว์ สวยสุดงดงาม อลังการตา สวยจริงอะไรจริง นะครับวังเทพแสง นะครับ มา นี่ใครอ่ะโอ้โหเท่เหมือนกันนะเนี่ย นะครับเดี๋ยวลองทักทายหน่อยดิ ยิงด้วยอินทรุต ไอหอยหลอด ยิงทำเป็นยิงนะครับ เดี๋ยวใน chapter หลังๆเดี๋ยวเราก็รู้นะครับว่า มันเป็นใครนะครับแล้วมันทำอะไรนะครับ นะ ไปเราไปหา เทพแสงกันดีกว่าเลี้ยวทางนี้ นะครับ อ้าวโหเราเจอกับใครเนี่ย โหลิงกอริลลา ข้าเจ้าคือผู้กล้าใหม่สินะข้ายินดีข้ายินดีด้วยยังไงฝากร้านข้าด้วยนะอ้าวขายของเลยเนี่ย โหเลกุ ท่านเลกุ
ได้โปรดเถอะ
เจ้านี่เองไม่เสียแรงเลยที่ข้าสอนมานะครับเลกุจะเป็นคนสอนเราในช่วงเลเวลแรกๆนะสำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับจะสอนเรื่องการ ฟันกันใช้ใช้ skill อะไรพวกนี้นะครับโอเค อันนี้เป็น อะไรนะ วงแหวนอะไรแสงกาลเวลาอะไรของมันไม่รู้นะครับ โอ้นี่ครับเพื่อนๆของเรานะครับ ชมหน้าทั้งสิบสองคน นะครับ มาลุยกันเลย มาคุยกับเทพแสงครับ
สวัสดี
นี่สวัสดีเราสัตว์หางนะครับข้าคืออังกาเซียไม่ใช่อังคาเซียอังกาเซียที่อะไรล่ะอังคาเซียโอเค ไม่ได้บทนะส่งจูพวกเจ้ามาเป็นภารกิจนะครับอ่านเองนะครับ <laughs> ก็ง่ายๆนะครับผมสรุปให้ฟังแล้วกันว่า ท่านเทพแสงเนี่ยมีภารกิจใหญ่ให้เราทำนะครับ เป็นวิกฤตใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าอังคาเซียนี่สามารถเห็นอนาคตได้นะตอนนี้อังคาเซียกำลังแนะนำเทพนะครับเทพไฟโมลาดินนะครับ เทพมีทำจะมีทั้งหมดหกตัวนะเทพดินบาเบล็อก เทพลมสันสันนะครับ แล้วก็เทพน้ำแอนเนโมนีนะครับเทพเงาเซรานะครับไอ้นี่นะฮะ และข้าได้ร่วมมือกับสันหางอารยธรรมต่างๆนะครับภารกิจของเราก็คือไปบอกข่าวนี้ให้กับ เทพทั้งหกตนนะครับให้ทราบนะครับว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่เนี่ยกำลังเข้ามาแล้วนะฮะ ให้เราเตรียมรับมือกันโอเค ภารกิจทั้งสิบสองคนนะครับต้องไปทำนะฮะ แล้วก็ออกไปจนไปเพื่อหาประสบการณ์ด้วยนะครับหนทางข้างหน้าอาจเต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตรายแต่ข้าเชื่อว่าพวกเจ้า ร่วมมือกันและจะผ่านพ้นมันไปได้สุดท้ายนี้ขอพลังแห่งแสงจงอยู่กับเจ้า
อนาคตของโลกนี้ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้ว
เย้เค โอเคครับผม chapter complete โอเคตอนนี้เราจบใน chapter ที่หนึ่งกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อใน chapter ที่สอง นะครับในคลิปหน้านะครับว่า
สวัสดี ง่วงแล้ว
ใครสวัสดีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันใน chapter ที่สองใน mission ที่สองทับหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมรักผมแล้วอย่าลืมกด subscribe นะฮะเพื่อติดตามผลงานผมต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย เย้